Sripoom ร้อยสิบสอง นะครับ วันนี้มีเวลานิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้เรามีสถานการณ์ ที่มีคำสั่งนะของรัฐบาลประกาศออกมา แล้วก็ ช่วงที่ผ่านมา เท่าที่ฟังฟัง แล้วก็ติดตามสื่อโซเชียลนะ ก็ปรากฏว่ามี ความเครียดเกิดขึ้นกันเยอะมากเลยนะครับ ทั้ง ในเรื่องต่างๆนะ ว่ากันไปว่ากันมาเต็มไปหมดเลย ทีนี้ <coughs> ก็เลยอยากจะมาพูดเรื่อง เรื่องการใช้ชีวิตช่วง ยุคโควิด สิบเก้า นะ เพราะว่าต่อไปนี้เนี่ย นับตั้งแต่ตั้งแต่โควิด สิบเก้า มาเนี่ยนะครับ ชีวิตของคนจะต้องเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ ทั้งช่วงนี้ด้วยนะ แล้วก็ช่วงหลังจากนี้มันจะต้องเปลี่ยนไปหมด ไม่มีทางที่โลกนี้ผมเชื่อว่านะครับ ไม่มีทางที่โลกนี้จะหายไปจากโลก หรืออาจจะเป็นไปได้ก็นานมากนะครับ เราต้องอยู่กับมันไปอีกนานเลยนะครับ ทีนี้ก็มีความพยายามในการที่จะยับยั้ง ด้วยวิธีการต่างๆนะครับ ก็ปรากฏว่าไม่ประสบความสำเร็จนะ นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ ไม่ประสบความสำเร็จนะ ทั้งในโลกนี้และก็ในประเทศไทย นะ ไม่ว่าจะใช้วิธีการใดก็ตามนะครับ ถ้าย้อนกลับไปได้ช่วงก่อนหน้านี้ก็มีความพยายามที่จะจะรอวัคซีน ประวิงเวลาเพื่อรอวัคซีนนะครับ ก็ปรากฏว่า <laughs> พอรอวัคซีนได้แล้วเนี่ยก็ แล้ววัคซีนที่ได้เนี่ยก็เป็นวัคซีนที่ข้ามขั้นตอน ข้ามขั้นตอนก็คือไม่ได้ทดสอบใน ตามกระบวนการที่ ที่ควรจะต้องทำก่อนที่จะ สวัสดีนะครับ ที่ควรจะต้องทำก่อนที่จะออกมา ให้ให้ใช้ แต่ว่าเนื่องจากความจำเป็นนะครับ มีการอ้างเรื่องความจำเป็นก็ ก็จำเป็นนะครับ ทีนี้ พอได้วัคซีนขึ้นมาใช่ไหมครับ หลังจากที่เรารอมานานเนี่ยเราก็ได้วัคซีนขึ้นมาแล้วพอได้วัคซีนขึ้นมาแล้วก็ปรากฏว่า ก็มีปัญหาอีกนะ <laughs> ว่าวัคซีนที่ได้มันมีหลายยี่ห้อนะครับ <laughs> แล้วมันก็ เชื่อว่าได้ผลต่างกันนะครับ แล้วก็เชื้อโรคมันก็เหมือนจะกลายพันธุ์นะ เออ ก็ ก็ยิ่งแล้วใหญ่ ในโมเดลแรกๆ เมื่อตอนยุคโควิดใหม่ๆเนี่ย โมเดลเนี้ยเราไม่ได้ ไม่มีใครวางแผนไว้ว่ามันจะกลายพันธุ์นะ <laughs> ใช่ไหม ก็คงมีคนคิดบ้างแหละ มันเดี๋ยวมันก็คงกลายพันธุ์ตาม step มันแหละครับ แต่เพียงแต่ว่าก็คิดว่าวัคซีนที่ ที่ ที่คิดค้นมาเนี่ย คงจะเอาอยู่ <laughs> เอาอยู่แน่นอน สบายมันมาตั้งหลายวิธีนี่นานะ ใช่ไหม เออ แต่ปรากฏว่า <laughs> ก็เหมือนจะเอาไม่อยู่ <laughs> นะ ทีนี้ ปัญหาก็เลยเกิดครับ มันปัญหาเรื่องนี้มันจะมีหลายเรื่อง เพราะตอนนี้ชีวิตของของเราเนี่ยใช่ไหม หลายๆคนประชาชนก็คิดว่าวัคซีนเป็นทางออก ทีนี้ปัญหาก็คือว่ามันไม่ใช่ทางออก แล้วมันก็ยังมาไม่ถึงสักที บางท่านก็ได้ฉีดแล้ว บางท่านก็ไม่ได้ฉีดแล้วนะครับ บางท่านก็ไม่ได้ฉีดนะ บางท่านก็ได้ฉีดแล้ว บางท่านก็ได้ฉีดสองเข็มแล้ว บางท่านฉีดสองเข็มไปแล้ว บอกว่าภูมิลดลงมากแล้ว เพื่อนผมเนี่ยมีบางคนเป็นเลยนะครับ เป็นโควิดเลยนะครับ พอไม่กี่เดือนไปตรวจภูมิใหม่ก็ไม่มีอะครับว่าติดโควิดได้ใหม่เหมือนเดิม <laughs> ขนาดเป็นแล้วนะเนี่ย นะเพราะฉะนั้น ภูมิเนี่ยครับพอเราฉีดวัคซีนเข้าไปเนี่ยมันก็ต้องมี การหมด หมดก็ต้องฉีดใหม่ ขนาดเราเป็นหวัดเนี่ยเราเป็นแล้วเนี่ย สวัสดีนะครับเราเป็นแล้วเนี่ย สักพักหนึ่งเราก็เป็นได้ใหม่ใช่ไหมหรือมันกด สวัสดีครับ <laughs> วันนี้สัญญาณหลุดนิดนึงต้องกราบขออภัยนะครับต้องขออภัยด้วย นะครับก็อ่ะกลับมาพูดต่อนะครับ เราต้องอยู่กับมันไปอีกนานนะครับแล้วก็ ในโลกนี้มันจะมีอยู่สองเรื่อง นะครับก็คือหนึ่งเรื่องที่ควบคุมได้นะครับอันที่สองคือเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้นะครับ เรื่องภายนอกปัจจัยภายนอกเช่น จะฉีดวัคซีนไหม จะไม่ฉีดวัคซีนนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เรา จะมีวัคซีนให้ฉีดไหมแบบนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้นะครับ ถามว่าโดยส่วนตัวผมฉีดวัคซีนไหมผมไม่ฉีดนะครับ เพราะว่าผมไม่เห็นว่าการฉีดแล้ว มันจะมีผลอะไรยั่งยืนนะครับแต่ว่าสำหรับท่านที่ ที่ฉีดก็ดีนะครับก็ก็แล้วแต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมไม่ได้ ไม่ได้ เอ่อเห็นต่างไม่ใช่เห็นต่างไม่ได้ขัดขวางนะครับหรือว่าบอกว่าการฉีดวัคซีนไม่ดีนะ ก็คือการฉีดวัคซีนเนี่ยท่านเลือกได้ว่าท่านจะฉีดหรือไม่ก็ได้ถูกไหม นะครับถ้าเกิดว่าท่านคิดว่าท่านมีความเสี่ยงนะครับท่านก็ฉีดได้ นะครับ แต่โดยส่วนตัวผมคิดว่าผมเนี่ยรับความเสี่ยงได้นะครับก็เลยไม่ฉีด นะครับเนื่องจากว่าปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมได้ใช่ไหม ก็คือเรื่องของตัวเราเอง ส่วนเรื่องอื่นเราควบคุมไม่ได้นะครับเช่น วัคซีนจะเป็นยี่ห้ออะไรใช่ไหมจะมาจากไหน ใช่ไหมฉีดแล้วจะมี side effect อะไรบ้างนะครับแล้วก็ อื่นๆนะยาจะได้ไหมเตียงสนามจะมีไหม โรงพยาบาล ไอ ซี ยู จะว่างไหมเครื่องช่วยหายใจจะมีไหม ใช่ไหมโทรศัพท์จะรับไหมอันนี้เราควบคุมไม่ได้เลยใช่ไหม นะครับแต่ว่าสิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือปัจจัยของเราเอง นะครับว่าเราจะควบคุมอะไรบ้างนะครับ ทีนี้ หลายๆคนก็เกิดความวิตกกังวล เกิดความกลัวจนกลายเป็น เป็นความความรุนแรง ที่แสดงออกมานะครับในในในพื้นที่โซเชียลเยอะแยะมากมายเลยซึ่งไม่ได้ผิด อันนี้ผมแยกก่อนไม่ได้ผิดนะครับท่านก็สามารถแสดงได้ ตามสิทธิ์ของท่านนะครับไม่ได้ผิดนะครับ แต่ ในเมื่อ ในความคิดผมก็คือในเมื่อเรามันควบคุมเขาไม่ได้อะ <laughs> ไม่ว่าอะไรตอนนี้เราควบคุมไม่ได้ทั้งนั้นเลย เพราะนั้นปัจจัยอะไรบ้างล่ะที่เราจะสามารถควบคุมได้ เราก็ควบคุมสิ่งนั้นดีกว่าเพื่อเราจะได้ดำเนินชีวิตได้ โดยที่เราคิดว่าน่าจะเป็นแนวทางที่เรา ดำเนินชีวิตได้ ปลอดภัย นะครับในระดับที่เราพอใจนะครับ อย่างแรกคือวัคซีนผมไม่ฉีด นะครับเพราะว่า วัคซีนเนี่ยมันมีอายุใช่ไหม ปีหนึ่งก็เต็มที่ก็ปีหนึ่งอะผมว่า <laughs> ใช่ไหมผมไปฉีดใหม่อย่างสมัยก่อนนะครับเคยฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ใช่ไหม ท่านก็ต้องไปฉีดทุกปีแต่ท่านไม่ได้ฉีดก็ ก็มันก็จะมีโอกาสเป็นนะครับแล้วก็วัคซีนทุกอย่างมีผลข้างเคียงทั้งนั้นแหละแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้ท่านยังไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร ใช่ไหมจริงๆผลข้างเคียงวัคซีนเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าท่านไปดูนะ ในแผนกกายภาพบำบัดเด็กนะครับ ท่านไปดูนะท่านจะพบว่ามีผลข้างเคียงวัคซีนเยอะมากเลย นะครับแต่เพียงแต่ว่ามันไม่เป็นข่าว หรือว่าถ้าไปไปไปในส่วนของแพทย์แพทย์ทางเลือกนะครับสำหรับเด็กนะ สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ แนะนำชุดแต่งไก่กล็อกด้วย <laughs> เดี๋ยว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 วันหลังวันหลังนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ เอ่อ จะบอกว่า มันไม่ได้เป็นข่าวเท่านั้นเองนะครับว่าเรื่อง side effect จากวัคซีนเนี่ยแต่ว่าพอเรื่องโควิดเนี่ยมันเป็นข่าวเป็นข่าวกันเพราะว่านักข่าวสนใจไงแล้วก็ทุกคนสนใจมันก็เลยเป็นข่าวนะครับจริงผลข้างเคียงมันมีนะครับแล้วก็ ก็เยอะเหมือนกัน แต่ว่า เราไม่ทราบนะครับดังนั้นโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ฉีดเพราะว่าข้อแรกคือมัน มันมีผลระยะสั้น นะครับ เอ่อแต่ก็อาจจะช่วยในส่วนของสังคมใช่ไหมสภาพสังคมแต่โดยส่วนตัวผมคิดผมรับความเสี่ยงได้ผมไม่เสี่ยงนะครับผมก็ไม่ฉีด นะครับทีนี้ ในเมื่อปัจจัยภายนอกเราเราควบคุมไม่ได้เราก็ควบคุมปัจจัยของเราเองนะครับส่วนที่เราควบคุมได้นะนะครับ เอ่อผมก็เลยแบ่ง แบ่งหัวข้อที่ผมจัดการชีวิตตัวเองนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับจัดการชีวิตตัวเองเนี่ย เป็นสามส่วนนะครับ เราก็จะมีอุปกรณ์ ที่จะมาช่วยสวัสดีนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะมาช่วย ในการ เช็คในจุดต่างๆเพื่อให้ให้เรารู้สึกว่าเราปลอดภัย นะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือ อุปกรณ์ที่แนะนำชิ้นแรกนะครับในหมวดแรกเลยนะก็คือหมวดตรวจสอบนะครับ เราต้องตรวจสอบอะไรบ้างครับเพราะว่าเนื่องจากว่าสถานการณ์ตอนนี้ครับมันรุนแรงใช่ไหม เราเป็นคนปกติเนี่ยบางทีทั้งตัวเราเองทั้งครอบครัวเนี่ยนะครับบางทีก็รู้สึกวิตก <laughs> คือเอาภาษาชาวบ้านเลยคือประสาท <laughs> โอ้ยติดหรือยังวะใช่ไหมสมัยก่อนติดหรือยังวะติดหรือยังวะใช่ไหมสมัยนี้คือติดค่อนข้างแน่ <laughs> สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้ คนมันติดเยอะถูกไหมแล้วเราจะทำไงอ่ะ เรามีโอกาสติดใช่ไหมทุกคนก็กลัวกันหมดผมผมก็ไม่รู้จะทำไงผมก็ต้องเช็คตัวเองว่าตกลงว่า เรามีความผิดปกติในร่างกายเกิดขึ้นจริงๆหรือว่ามันเป็นอาการทางประสาท <laughs> ใช่ไหมทั้งตัวเองด้วยใช่ไหมทั้งครอบครัวด้วยใช่ไหมครับ ถ้า ถ้าเกิดเราเช็คไม่ได้ เราก็จะตอบไม่ได้ สวัสดีนะครับ เราก็จะตอบไม่ได้ว่าตกลง <laughs> เนี่ยเราเนี่ย ประสาท ประสาทไปเอง หรือมัน มันผิดปกติจริงๆ ใช่ไหมครับ สิ่งแรกที่แนะนำเลยนะครับ สิ่งแรกที่แนะนำควรจะมีนะ แต่ถ้าไม่มีก็ได้นะครับ แต่แนะนำว่าควรจะมี ถ้ามีนะ ถ้ามีโอกาสที่จะมีนะครับ ก็ซื้อมาใช้นะครับ สิ่งนี้ผมใช้ประจำเลยนะครับ ก็คือเครื่องวัดอุณหภูมินะครับ เอาแบบยิงเนี่ยง่ายๆนะครับ เพราะว่าเหน็บก็ได้ก็ถูกกว่า แต่ว่าเพียงแต่ว่ามัน มันใช้ยากกว่า อันนี้ อันนี้ดิ้นดิ้นก็ใช้ได้ นะครับ แล้วมันก็วัดได้เลย ไม่ต้องรอเวลานานนะครับ ข้อเสียคือมันแพงหน่อยนะครับ อันนี้ก็แนะนำ เพราะว่า วันดีคืนดีเกิดรู้สึกว่ามีไข้ คำถามก็คือมี มีไข้จริงหรือเปล่า ถูกไหม เราเช็คไม่ได้ มันประสาทไปเองหรือมัน <laughs> เรา เรา เราเป็นจริงๆ เรามีไข้จริงๆ เราก็ยิงเลยใช่ไหม ก็ง่ายนะครับ ก็ตรวจสอบได้ว่าเรามีไข้หรือไม่มีไข้ตัดปัญหา ไม่ต้อง ไม่ต้องเดินไปบอกคนข้างๆ บอกช่วยจับ จับ จับคอหน่อย จับหัวหน่อย เออ เราตัวร้อนไหมเนี่ย <laughs> ใช่ไหม แก้ปัญหาง่ายๆครับ ยิงเลย นะครับ สวัสดีนะครับ ติดโควิดแบบนี้อาชญากรรมเพิ่มขึ้นไหม ก็ ก็คงเพิ่มนะครับ แต่ว่าก็น่าสงสารเขาเหมือนกันนะ จริงๆแล้ว มัน มันบังคับบางทีนะครับ ก็ไม่รู้ทำงานอะไรใช่ไหม ทำไงได้ นี่ก็จะปิดอีกแล้ว ก็ไม่รู้ทำไง ร้านอาหารนี่แย่เลยนะครับ โรงแรมนี่แย่เลยนะครับ เปิดเปิดปิดปิดเนาะ ค้าขายนี่แย่หมดนะครับ สำหรับ เอส เอ็ม อี แย่หมดนะครับช่วงนี้ อ่ะ ชิ้นแรกเรา เราแนะนำไปแล้วนะ อันนี้ที่ผมใช้ประจำ อันนี้แลก แลกเล่าเปลี่ยน แลก เล่าสู่กันฟังแล้วกัน แลกเปลี่ยนข้อมูลนะ ว่าเราใช้อะไรกันบ้างในการดำเนินชีวิตนะ จะได้ดำเนินชีวิตอย่างมีสตินะครับ อันที่สองนะครับ ที่เรา ที่ผมใช้นะ ก็คือเครื่องวัดออกซิเจนนะครับ ต้องวัดให้ถูกข้างนะ ถ้าวัดไม่ถูกข้างเนี่ยมันอาจจะวัดผิด นะครับ เครื่องวัดออกซิเจนเนี่ยนะครับ ข้อดีของมันก็คือว่ามันวัดได้ทั้งออกซิเจน ในกระแสเลือดนะ แล้วก็วัดได้ทั้ง ชีพจรหรือการเต้นหัวใจนะ ต่อ ต่อนาทีนะ ทีเนี้ย ทีเนี้ย การใช้เครื่องมืออะไรก็ตามเกี่ยวกับทางการแพทย์เนี่ยนะ มันจะมีอยู่หลายเกรด ต้องเข้าใจก่อน ต้องเข้าใจเกรดของมันก่อน คือถ้าเป็นทางการแพทย์แบบแม่นยำเนี่ยจะแพงมากครับ ก็ตัวหนึ่งแพงเลยแหละ แต่ว่าเนื่องจากว่าเราเป็นการวัดคร่าวๆนะ เราไม่จำเป็นต้องการความแม่นยำขนาดนั้น เราก็ซื้อราคาถูกหน่อยได้ ครับ แต่เราต้องเข้าใจมันนะว่ามัน error ได้ มันมีความผิดพลาดได้ เยอะเหมือนกัน สัก สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย มันมีความเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าถ้าดีหน่อยก็อาจจะผิดพลาดเปอร์เซ็นต์หนึ่งครับ ก็ ก็จะแพงขึ้นครับ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ผมว่าผมยอมรับได้นะครับ ทีนี้วิธีการวัดไอ้ตัวนี้นะครับ เราดูที่ เก้าสิบแปด หรือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เวลาท่านซื้อมาแล้วท่านดูว่า มันใช้ได้หรือเปล่าเนี่ยนะ สำคัญมากเลยนะครับ ต้องพิสูจน์ก่อนว่ามันใช้ได้นะ ท่านก็เอามาหนีบนิ้วให้ถูกนะ ทีหนีบนิ้วผิดด้านมันก็ไม่วัดนะ วัดไม่ได้ <laughs> เห็นนะ ท่านก็ต้องดูก่อนว่าท่านวัดได้แล้วมันขึ้นเท่าไหร่ สมมติขึ้นที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ใช่ไหม ขึ้นที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยขึ้นที่ เก้าสิบเก้า วิธีการเช็คว่า ว่ามันทำงานได้หรือเปล่านะครับ ท่านกั้นหายใจ หายใจลึกๆแล้วกั้นหายใจยาวๆเลยจนท่านกั้นไม่ไหวแล้วดูว่าตัวเลขมันตก ถ้าตัวเลขมันไม่ตกอ่ะแปลว่ามันปลอม <laughs> โอเคไหมแค่นั้นแหละนะครับ แต่ต้องกั้นนานนิดนึงทำไมครับ เพราะว่า พวกเนี้ยเนื่องจากมันราคาถูกใช่ไหม ความไวในการวัดมันช้านะครับ การรันเนี่ยการการอ่านของมันอาจจะไม่เป็น real time หรือว่าอ่านทันทีนะ มันต้องมีระยะเวลาหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นการใส่เข้าไปวัดเนี่ยมันต้องมีระยะเวลานะครับ เพราะฉะนั้นต้องให้มันอ่าน อ่าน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  เพราะฉะนั้นการกั้นหายใจต้องกั้นนานมาก จนท่านแทบทนไม่ไหวอะ แล้วท่านค่อยดู นะทนไม่ไหวสุดๆแล้วอะท่านค่อยหายใจแล้วดูว่ามันลดไหม นะครับ ถ้ามันลดแปลว่าปกติ อีกอย่างหนึ่งความแม่นยำเรื่องการวัดชีพจรหัวใจด้วยนะครับ อันนี้ท่านดูไว้ว่าท่านเท่าไหร่ ว่าชีพจรหัวใจเท่าไหร่ใช่ไหมหลังจากนั้นแนะนำเป็นเครื่องมือตัวที่สามครับ ซึ่งจะมาเช็ค เช็คกัน cross check กันนะว่าตัวเนี้ยถูกไหมนะครับ ก็คือ เครื่องวัดความดัน นี่นะครับ เครื่องวัดความดันที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับทำไมต้องมีเครื่องวัดความดันด้วย เพราะว่า เพราะว่า เราไม่รู้เลยครับ เราไม่รู้เลยว่า วันนี้มึนหัวจังเลย สมมติมึนหัวเกิดอาการมึน ไม่รู้ว่า ความดันขึ้น ปวดหัวจัดเลย ปวดหัวมากเลย มันไม่สบาย มันความดันขึ้นจริงเปล่า หรือมันแค่เครียดไปเอง <laughs> โอเคไหม เลยจำเป็นจะต้องมีเครื่องวัดความดันด้วยนะครับ เครื่องวัดความดันก็จะวัดทั้งความดัน แล้วก็วัดทั้ง การเต้นหัวใจด้วยใช่ไหม มันก็จะมีด้วย เพราะฉะนั้นท่านก็เอามา มาเปรียบเทียบกันระหว่างตัวตัววัดความดันกับตัวนี้นะ นะครับ ว่ามันมันแม่นกันไหม มันผิดพลาดกันเท่าไหร่ครับ มันก็ผิดพลาดกันได้นะ ของพวกนี้มันราคาไม่แพงถูกไหม เพราะฉะนั้นราคามันผิดพลาดได้ นะครับ ความดันเนี่ย เอ่อรู้สึกหายใจไม่ออกแน่นหน้าอกใช่ไหมหายใจไม่ออกแน่นหน้าอกอ๋อแย่แล้วปอดไม่ทำงานใช่ไหมเราก็ <laughs> ไม่ทำงานจริงเปล่า <laughs> เอาวัดเลยครับ ว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ถ้าเกิดว่ามันมันวัดได้เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าก็แปลว่าอะไรแปลว่าเราเป็นโรคประสาทแล้ว <laughs> เอาประสาทประสาทนะครับหรือว่าครอบครัวเราเกิด กลางค่ำกลางคืนโอ๊ยหายใจไม่ออก อย่างนั้นอย่างนี้สมมติสมมติครับ <laughs> ก็จิ้มเลย <laughs> เออวัดก่อนว่ามันไม่ออกจริงหรือว่ามันนอนฝัน <laughs> หรือว่าเครียดนะครับว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยในสังคมตอนนี้มีภาวะเครียดหมดนะครับเพราะฉะนั้น อาการที่ออกอาจจะเป็นอาการชาครึ่งซีกก็ได้อาการชาครึ่งซีกเนี่ยเกิดจากความเครียดได้นะครับบางท่านที่ บางผมมีคนในครอบครัวที่เครียดนะครับ ชาครึ่งซีกเหมือนเป็นสโตรกเลยอะแต่ไม่ใช่ครับเครียด เครียดจนรู้สึกชาไปครึ่งตัวเลย ทีนี้เราจะรู้ได้ไงครับก็ต้องเช็คก่อนแหละ นะครับพวกนี้บางทีมันเป็นโรคประสาท <laughs> ถูกไหมมีอะไรผิดปกติบ้าง นะครับ อ่า อันนี้เป็นส่วนที่เราควบคุมนะ อ่า เป็นส่วนที่เราตรวจสอบนะครับ ส่วนแรกนะครับ เป็นส่วนที่ผมใช้ตรวจสอบในการดำเนินชีวิตปัจจุบันนะครับ ว่าตกลงว่าคำถามต้องตอบคำถามได้ก่อนว่าจริงๆแล้วเรา ผิดปกติจริงหรือเปล่า หรือเราประสาทไปเอง อันนี้จุดแรกเลยที่ต้องทำ ไม่งั้นท่านจะ จะตอบตัวเองไม่ได้แล้วท่านจะเครียดต่อเนื่อง เครียดต่อเนื่อง แต่เมื่อท่านวัดแล้วเห็นผลออกมาแล้ว ท่านวิเคราะห์ได้แล้วว่ามันน่าจะไม่ใช่ ท่านทำบ่อยๆ ทำซ้ำๆ ท่านจะเข้าใจเองว่า อ๋อ เนี่ยเครียดนะครับ ท่านก็จะทำใจได้ง่ายขึ้นว่า เออ ไม่มีอะไร เราเครียดไปเองนะครับ ก็อาจจะกินน้ำเยอะๆ หรือว่า รีแลกซ์อย่างอื่นนะครับ ให้ ให้ ให้สเตรส ความเครียดมันลดลงนะ ต่อมาส่วนที่สองนะครับ ที่ ที่ผมใช้นะ ก็คือส่วนการป้องกันครับ ส่วนแรกก็คือการตรวจสอบใช่ไหม เรามีอุปกรณ์ตรวจสอบนะครับ อันที่สองเราต้องป้องกันครับ การป้องกันนี้ก็คือเรา สวมหน้ากากอนามัยครับ หน้ากากอนามัยแบบนี้ครับ เนี่ยนะ ซึ่งก็ต้องสวมนะ ถูกไหม ทีนี้หน้ากากอนามัยเนี่ยถ้าเลือกได้นะครับ ช่วงนี้ไม่ได้ไปยิงปืนนะครับ <laughs> วันนี้ วันนี้อยู่บ้าน <laughs> นะ แล้วก็ทำงานที่ร้านนะครับ ไม่ได้ไปยิงปืน ก็ใช้หน้ากากอนามัยเนี่ยนะครับ พยายามใช้หน้ากากที่เป็นหน้ากากเป็นกระดาษนะครับ เพราะว่ามัน ป้องกันดีกว่าผ้าใช่ไหม ถ้าเราเลือกได้นะ แต่ถ้าเลือกไม่ได้จำเป็นต้องใช้ผ้าก็ใช้ครับ แต่ว่าถ้าเราเลือกได้ตอนนี้ราคาหน้ากากราคาถูกลงเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ ไม่แพงสมัย มีคนกักตุนนะนะครับ ก็ถูกลงก็ดีนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสใช้ก็ใช้ครับ ก็เปลี่ยนบ่อยๆใช่ไหมครับ หน้ากากอนามัยนะครับ ที่สำคัญก็คือว่าเวลาท่านไปห้างหรือไปข้างนอกอะไรแบบเนี้ย เวลาท่านจะกินอะไรท่านต้องหลบไปไกลๆชาวบ้านหน่อย ไม่ใช่ว่าท่านผมเคยเห็นนะวันนี้ผมไปไปห้างมา ก็ไปซื้อของที่ซุปเปอร์นะครับ ก็เห็นบางคน พอพอเดินเดินอยู่ก็ใส่อย่างนี้ใช่ไหม แต่พอซื้อมันฝรั่งทอด <laughs> เออก็ก็ถลกหน้ากากมาตรงนี้แล้วก็กินมันฝรั่งทอดแล้วเดินไปเรื่อยๆ สองคนนั่งคุยกันไปเรื่อยๆ เดินคุยกินกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ อันนี้ก็อันตรายนะ ทั้งต่อตัวท่านเองแล้วก็ต่อผู้อื่นด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นก็ใส่ไว้ตลอดนะ พยายามใส่ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือเปล่าก็ตามนะครับ ถ้าจำเป็นนะ นั่งในรถแบบนี้ไปกับใครก็ตามนะครับ หรือไปหาใครก็ตามจำเป็นนะ ก็จำเป็นต้องใส่นะครับ อย่าไปคิดว่าไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราอาจจะคิดว่าไม่เป็นไรแต่คนอื่นเขาไม่คิดแบบเราใช่ไหมเขาอาจจะรังเกียจเราก็ได้ นะ แล้วเราก็อาจจะเป็นอันตรายต่อตัวเองกับผู้อื่นได้นะครับ ในการรับเชื้อในการ ทำให้เขาติดเชื้อใช่ไหม นะครับ สวมหน้ากากอนามัย อันที่สองคือรักษาระยะห่าง อันนี้สำคัญมาก วันเนี้ยผมไปห้างเนี่ย ผมยังเห็นเจ้าหน้าที่ห้างนั่งคุยกัน สามคน <laughs> นั่งโต๊ะเดียวกัน นั่งโต๊ะเดียวกัน นั่งชิดกันเลยนะ กินน้ำนั่งคุยกัน ก็ ก็ไม่เข้าใจมาตรการก็เหมือนกันนะครับ หรือว่าการขึ้นลิฟต์นะ ผมยังเห็นนะ ลิฟต์ตัวหนึ่งบางทีขึ้นเกิน เกินหลายคนมากเลย ปกติเขาจะให้ขึ้นกัน สี่ห้า คนใช่ไหม ใช่ไหม ทีนี้ถ้าเกิดมันรอนานก็ขึ้นกันเยอะนะ นะครับ ก็ไม่ ไม่ค่อยรักษาระยะห่างกัน อันนี้ก็ถือว่าอันตราย นะครับ อันที่สามก็คือล้างมือบ่อยๆนะครับ แล้วก็พกขวดสเปรย์นี่สำคัญสุด สำคัญสุดเลยนะ เพราะอะไรรู้ป่ะ อันเนี้ย ผมไม่พกเป็นเล็กๆนะ ผมไม่พกเป็นแบบนี้นะ แบบเนี้ย ผมไม่พก อันนี้มันเล็กเกินครับ อันเนี้ยฉีดไม่มันนะครับ เวลาฉีดเนี่ยพกไปอย่างนี้เลยครับ สเปรย์ นะครับ สเปรย์เนี่ยผสมยาฆ่าเชื้อนะ ทีนี้ยาฆ่าเชื้อแนะนำให้ท่านไปหาซื้อแบบผสมที่มัน ที่มันเขาเรียกอะไรอะที่มันไม่อันตรายมากอะแล้วก็ แล้วก็ผสมได้เยอะๆที่มันราคาไม่แพงอะท่านจะได้ผสมได้เป็นน้ำแบบนี้นะครับ อันนี้ผมก็ได้รับการ บริจาคมา <laughs> นะครับ แล้วก็ ก็เอามาใช้ครับ ก็ดีมากแบบนี้เราก็ซื้อไปซื้อหัวที่เป็นสเปรย์แบบนี้ไอ้ที่ฉีดที่ผ้าใช่ไหมอันไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วเวลาเราไปห้างเนี่ยใช่ไหมเราไปห้างหรือเราไปไหนก็ตามเนี่ยนะครับ เราก็เอาเป้มาใบนี้ใช่ไหม เราก็ใส่ไปอย่างนี้เลยครับ เนี่ยครับใส่ไปอย่างนี้เลย นะครับ เราจับอะไรปั๊บเราก็ดึงขึ้นมาแล้วเราก็ฉีดเลย นะครับ เราก็ฉีดเลยเนี่ยครับ เราก็ฉีดเลย ไม่ต้องสนใจก็ฉีดฉีดไป จะจับอะไรจับรถเข็นก็ฉีดเข้าไปนะครับ กดลิฟต์ใช่ไหม กดลิฟต์กลัวกลัวติดใช่ไหมก็ฉีดเข้าไปนะครับ เข้าห้องน้ำใช่ไหมล้างมือเสร็จไม่พอใจฉีดเข้าไป ใช่ <laughs> ไหมจะกินอะไรสมมุติจะกินอะไรนะครับ ก็ ก็ฉีดเข้าไปแบบนี้นะครับ ก็จะช่วยได้สำคัญคือตัวนี้คือกดตัวตัดวงจรนะ นะครับ แล้วก็แบกเป้ไปเลยนะครับ ตอนนี้เรามีสถานการณ์แบบนี้ใช่ไหม เราต้องแบกเป้มีสเปรย์ใช่ไหมมีน้ำไปกินด้วย เพื่อเพื่อป้องกันนะครับ อันนี้เป็นส่วนป้องกันนะครับ ส่วนที่สามนี่ก็คือ ส่วน ส่วนการรักษา ครับคือมีส่วนตรวจสอบใช่ไหมส่วนตรวจสอบเป็นประสาทไหมอันที่สองคือส่วนที่เราป้องกันไม่ให้เราติดใช่ไหม อันที่สามคือส่วนที่รักษาครับ ส่วนที่รักษาเนี่ยเนื่องจากว่าตอนนี้เราหวังพึ่งใครไม่ได้เลย ใช่ไหมยาก็ไม่มีเตียงก็ไม่มีวัคซีนก็ไม่มีใช่ไหมมีอะไรสักอย่างไหม สายโทรก็ไม่ติดใช่ไหม <laughs> เงินก็จะไม่มีจะกินกันอยู่แล้วใช่ไหม เออนะจะหวังพึ่งใครได้อีกนะครับก็ไม่ได้ถูกไหมเราก็ต้องช่วยตัวเอง ทีนี้เมื่อเมื่อเราไม่สามารถจะหวังพึ่งใครได้เนี่ย เราก็ต้องมาดูว่าเราบริหารจัดการอะไรได้ นะครับ บ้านเราเนี่ยโชคดีมากนะครับเป็น ประเทศที่อยู่ในแถบศูนย์สูตรใช่ไหมแล้วบ้านเราเนี่ยชื่อก็ชื่อว่าอะไรนะแผ่นดินทองสุวรรณภูมิใช่ไหมทุกอย่างที่ดีๆในโลกเนี่ยผมเชื่อว่ามีอยู่ในเมืองไทยทั้งนั้นแหละ นะครับ แต่เพียงแต่ว่าเราเราไม่ได้หยิบมันมาใช้นะครับแล้วก็ เราก็มีสมุนไพรที่ ที่ ฝรั่งไม่มี <laughs> อันนี้นะครับฟ้าทลายโจรใช่ไหม ตอนนี้มีปัญหามากฟ้าทลายโจรในวันนี้ผม ผมไปเดินหาตั้งแต่สองวันนะเมื่อวานก็เลยวันนี้ด้วยนะปรากฏไงรู้ไหม มันเริ่มขาดตลาดแล้วขึ้นราคา ผมก็ไม่เข้าใจว่าตกลงมันจะเริ่มกักตุนกันเป็นหน้ากากหรือยังไง <laughs> จะมีคนจะมีจะมีคนพยายามกักตุนไหม นะเพราะว่าจริงๆมันหาง่ายถูกไหมไม่แพงด้วยนะครับซึ่งอันเนี้ย ฟ้าทลายโจรเนี่ย อันเนี้ยเป็นยี่ห้อ เอ่อ อะไรอะตาใบห่อ นะ เท่าไหร่รู้ไหมยี่สิบบาทกล่องนึงอ่ะอันเนี้ยยี่สิบบาทเองนะเจ็ดสิบเม็ดอ่ะ นะยี่สิบบาทเองแต่ปรากฏว่าผมไปหาซื้อ เมื่อวานเมื่อวานไปหาซื้อแคปซูลเนี่ย สมัยก่อนแคปซูลขายกันหกสิบบาทนะห้าสิบบาทหกสิบบาท เมื่อวานเนี่ยเป็นเจ็ดสิบบาทเป็นร้อยบาทแล้วอะนะครับ แพงขึ้นเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็ ขนาดอภัยภูเบศรเองนะ ยังยังแพงเลยอะ ผมไปถามตามร้านขายยาก็มีแต่ของแพงนะของถูกไม่มีแล้ว นะครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจริงๆมันไม่มีอะไรเลยนะจริงๆแจกต้น เพาะต้นให้ประชาชนไปปลูกกินเองก็ได้นะจริงๆแล้วมันก็เป็นพืชที่ขึ้นไม่ยากนะถูกไหม จริงๆก็เอาไปปลูกเลยดีกว่า <laughs> แจกต้นพันธุ์นะเอาให้ประชาชนไปปลูกกินเลยดีกว่าง่ายกว่านะครับ ก็ เราไม่มีทางเลือกอื่นถูกไหมไม่ได้บอกว่ามันดีที่สุดแต่ แต่ก็มีการทดสอบแล้วใช่ไหมครับหลายๆกรณีก็ปรากฏว่ากินแล้วก็ดีดีขึ้นป้องกันได้ ถามว่าป้องกันได้ไหมไม่ทราบแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมใช้เป็น เป็นตัวป้องกัน เป็นส่วนรักษาเพราะอะไรสมมุติว่าผมเดินไปแล้วผมกลับบ้านมาแล้วผมเจ็บคอสมมติ โอเคไหมผมเจ็บคอสมมติเจ็บคอผมก็ไม่รู้เป็นเปล่า แล้วเราต้องรอมันจนกระทั่งมันลงปอดก่อนไหมต้องให้เขาไปพิสูจน์ทราบต้องมาตรวจโควิดไหมต้องมาใส่ออกซิเจนก่อนแล้วค่อยกินไหม ไม่ต้องหรอกว่ะท่านก็ผมก็กินไปเลยผมก็กินเลย สองเม็ดสามเม็ดก็กินกินไปนะสองสามมื้อเช้าเที่ยงเย็นนะหายก็เลิก ก็ไม่เป็นไรไม่เห็นเสียหายถูกไหม ก็ก็แค่นั้นเอง เราไม่มีทางเลือกอื่นแล้วยังไง แล้วเราต้องต้องต้องทำยังไงต้องสุดท้ายต้องต้องพังงาบพังงาบแล้วรอเตียงไม่มีแล้วค่อยกินไหม ก็ <laughs> ไม่จำเป็นถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้น ส่วนการรักษาเนี่ยนะครับ ในวินาทีนี้หลายๆคนก็บอกว่า กินแล้วมันเป็นผลไม่ดีกับตับถูกไหม แต่มันเป็นสมุนไพรไงท่านก็ไม่ต้องกินเยอะแยะ เลิกหายก็เลิกใช่ไหมหายก็เลิกแล้วก็ ระหว่างตายเพราะโควิด <laughs> กับตับพังคิดว่าไหนมันมาก่อนกัน ถูกไหมความรุนแรงของบาดแผลเนี่ยบางทีต้องเลือกก่อนว่าจะจะเอายังไงขนาดหมอรักษาคนไข้เนี่ยบางทีต้องเลือกเลยจะเอาอะไรก่อน ถูกไหมเกิดมันมาหลายอาการเนี่ยจะเอาอะไรก่อนเพราะนั้นก็ธรรมดาครับ ได้อย่างก็ต้องเสียอย่างเพราะนั้นก็ต้องแลกกัน ถูกไหม ผมยังเชื่อนะครับว่าในสมุนไพรไทยเนี่ยก็มีผล ผลดีเยอะนะครับเพราะนั้นผมสบายใจมากกว่าอีกที่จะกินพวกเนี้ย มากกว่าจะไปฉีดวัคซีน หรือจะไปเข้า ไอ ซี ยู เพราะว่าการรักษา ทางการแพทย์สมัยใหม่เนี่ยก็รักษาตามอาการ แล้ว แล้วผมก็เชื่อว่ามันใหม่มาก สำหรับแพทย์ปัจจุบันเนี่ย เนาะ ที่แพทย์บอกว่าท่านรู้ดีรู้ดีเนี่ยจริงๆแล้วเคยติดเชื้อยัง บางหลายๆท่านก็ไม่เคยนะถูกไหมบางท่านก็เคย <laughs> ก็ ก็ก็ดีก็มาถ่ายทอดประสบการณ์ต่อบางท่านก็ติดแล้วก็เสียชีวิตบางท่านติดแล้วก็รอดนะครับ ใช่ไหมแต่จำนวนมันไม่ได้มากขนาดนั้น นะครับแล้วการวิจัยเรื่องวัคซีนเรื่องยาเนี่ยที่เอามาใช้ใช้กันก็คือการดัดแปลงจากยาอื่นนะเรื่องยาเนี่ยที่เอาไปใช้รักษาโรคอื่นเนี่ยเอามารักษาโรคโควิด ใช่ไหมมันรักษากันได้สมมติว่ามันเออดูแล้วมันเออมันรักษากันได้ก็เท่านั้นเองใช่ไหม มันก็ไม่ได้ไม่ได้มีผลแตกต่างระหว่างที่เราเอายาแก้ไข้หวัดใหญ่ แก้ไข้หวัดธรรมดาของไทยมารักษาโควิด ถูกไหมในเมื่อเป็นไวรัสก็ก็ดีกว่าไม่ใช้ แต่ว่าสำคัญก็คือว่า เราอย่ารอว่าเราเป็นหนักแล้วค่อยกิน ถูกไหมแล้วก็มีการทดลองในหลายๆสถานที่ที่เขาติดเชื้อกันรุนแรงมากแล้วก็เอาไปกินก็ ก็ดีขึ้นดีขึ้นกันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อเราไม่มีทางเลือกแล้ว นะครับก็ถ้าท่านเจ็บคอหรือมีอาการเหมือนหวัดใช่ไหมไอมีน้ำมูกนิดหน่อยก็กินเข้าไปครับ ใช่ไหมกินไปวันหนึ่งสองวันครึ่งวันครึ่งมันหายก็เลิกมาไม่เป็นไรก็ทำงานต่อไปดำเนินชีวิตต่อไป นะครับแล้วก็ เอ่อเครียดมากความดันขึ้นหรือเปล่าหายใจไม่ออกจริงหรือเปล่าก็มีส่วนตรวจสอบที่เราต้องตรวจสอบนะครับออกไปนอกบ้านเราก็มีสเปรย์ฆ่าเชื้อ <laughs> ฉีดมันเข้าไป ถูกไหมใส่หน้ากากอนามัยรักษาระยะห่างฉีดมันเข้าไป นะครับไปเจอลูกค้าใช่ไหมก่อนก่อนคุยกับลูกค้าก็ฉีดให้ลูกค้าก่อนเลยใช่ไหมลูกค้าไปก็ฉีดให้ลูกค้าอีกใช่ไหมลูกค้าจะไปจับอะไรก็ฉีดให้หมดเลยครับฉีดตัวเราด้วยฉีดลูกค้าด้วยฉีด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 เข้าไปหมดถูกไหม ไหมเนื่องจากว่ามันเป็นอย่างเงี้ยมันฉีดง่ายใช่ไหมมันฉีดง่ายผมชอบมากเลยนะครับ ทีนี้ เราก็ต้องดำเนินชีวิตให้เป็นปกติ นะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็ทำอย่างนี้แหละ ไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดนะครับ แต่ผมทำอย่างนี้แหละเพราะอะไรเพราะเราต้องอยู่กับมัน นะครับไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวท่านจะชินผมก็ต้องชินผมก็ต้องชินไปกับสถานการณ์นี้แล้วก็เชื่อวันหนึ่งเนี่ยโควิด สิบเก้า เนี่ยมันก็จะกลายเป็นโรคที่ประจำถิ่นนะ ครั้งหนึ่งไข้หวัดใหญ่ ก็รุนแรงมากตายกันมหาศาลใช่ไหม วันนี้มันก็เป็นโรคที่ควบคุมได้การแพทย์เราพัฒนามากขึ้นนะครับ วัคซีนก็ดีก็ดีแต่ว่าเรายังไม่รู้เลย ว่าสุดท้ายแล้วมันมีผลข้างเคียงอะไรบ้าง นะครับเหมือนสมัยหนึ่งสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เหมือนสมัยหนึ่ง ยาฆ่า ยาฆ่าแมลง ในอเมริกานะครับมีการเอาเครื่องบินไปโปรยเลย นะ ยี่ห้ออะไรไม่ทราบจำไม่ได้ไม่กล้าบอก <laughs> ยี่ห้อไปโปรยเลยโปรยทั้งป่าเลยใช่ไหมเป็นฆ่าแมลงในป่าใช่ไหม สมัยนั้นเนี่ยหลายสิบปีแล้วสมัยนั้นก็บอกว่าไม่มีผลข้างเคียง มาฉีดได้เลยก็เอาเครื่องบินไปโปรยกับระเบิดระเทิงใช่ไหม พอผ่านมาหลายสิบปีบอกว่าใช้ไม่ได้ อันตรายมาก <laughs> นะ เออแล้วเราจะไปเสี่ยงทำไมใช่ไหมทีนี้เราเราเป็นคนไทยเนี่ยเรามีสมุนไพรไทยนะครับแล้วก็มีวิธีการตรวจสอบอื่นๆที่เราใช้ได้ เราก็ใช้ไปแล้วก็อยู่กับมันไป นะครับ เรื่องเรื่องการรักษาระยะห่างเรื่องล้างมือบ่อยๆเรื่องฆ่าเชื้อเนี่ยก็ทำไปเรื่อยๆเจ็บป่วยก็กินยานะครับยาไทยเรานี่แหละนะครับแล้วก็วัดอุณหภูมิวัดความดันเวลาเราเครียด เวลาเช็คตัวเองว่าจริงๆเป็นโรคประสาทหรือเปล่านะครับก็แค่นั้นเราทำได้แค่นั้นเป็นปัจจัยที่เราควบคุมได้ นะครับแล้วเราก็จะดำเนินชีวิตได้อย่างเป็นปกติ นะครับไม่ต้องไปรอหรอกว่า มันจะ มันจะมีใครมาช่วยเราคงวินาทีนี้คงยาก นะครับ ก็ ไม่รู้จะพูดอะไร วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน นะครับ พอมีเรื่องมีเรื่องทีไรนะครับสำหรับคนไทยเนี่ยผมคิดถึงรอเก้าท่านเสมอเลยนะครับนี่ท่านอยู่ไม่กี่ปีเองนะไม่อยู่ไม่กี่ปีเองนะมีวุ่นวายอะไรขนาดนี้ นะ <laughs> นะ เออ นะครับอ่ะ ก็ วันนี้เป็นเรื่องการดำเนินชีวิตนะครับและอุปกรณ์ที่แนะนำในการดำเนินชีวิตยุคโควิดนะครับ วันนี้ผม Sripoom ร้อยสิบสองลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ